มาดูหนูตาย แกล้งรัด หนูซิงตาสวด มันตายแล้ว ตัวบักใหญ่ กดตลอด ตายยัง ตายหรือยัง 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 ตื่นไหม บ่ตื่น ตื่นแล้ว ตื่น ตื่นสิ ตื่นสิ หนูน้อย จอมซน กัดโน่นกัดนี่ ตื่นไหม ตื่นไหม ตื่น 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 ก็มีหู นี่บ่ที่เขาว่าเห็ดหูหนูจั่งซี้ ใบหูอ่อนๆ นี่เห็ดหูหนู ตื่นไหมลูกหลา ตื่นแล้ว ตื่น หนูเอ้ย ตื่นได้แล้ว ตื่นแล้ว นอนแน่นิ่งเลย น่าสงสารจังเลย ตื่นแล้ว เอ้ย เจ้าเป็นอะไร เจ้าถึงมานอนอยู่ตรงนี้ ใครทำอะไรเจ้า หืม ไป เจ้าไปฝังเด้อ เจ้าไปฝัง เจ้าไปอยู่นำลูกเจ้าเด้อ ลูกเจ้าก็ไปแล้ว สองโตแล้วลูกเจ้า เจ้ามีลูกอีกบ่ ไปไข่ไว้ทางใดอีก ไป จะเอาไปฝัง น่าสงสารจังเลย โอ้ยเนาะ เจ้าหนูน้อย หนูน้อยเอ้ย หนูน้อย ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ หนูน้อยเอ้ย หมดทุกข์หมดโศก หมดเวรหมดกรรม ไม่รู้ว่าเจ้าไปกินอะไรมา เจ้าถึงมานอนแน่นิ่งอยู่ตรงนี้ ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเจ้าไปฝัง เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ กุสลาธัมมงธัมมา ขอเชิญเทวดาพาเจ้าไปสู่สรวงสวรรค์ กุสลาธัมมงธัมมา ขอเชิญเทวดามาเจ้าเอาไปสรวงสวรรค์ ไปเกิดเป็นดาวลูกหนูไก่ ไปเกิดเป็นดาวลูกหนูเด้อ อยู่เทิงฟ้าเด้อ เจ้าหนูน้อย